ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเปิดมาไม่นั่งเก้าอี้ พอดีลืมกดอัดจ้า ก็ตัวที่เราเล่นเนี่ย ชื่อ Alice Rose Toy นะทุกคน เดี๋ยวปรับกราฟิกก่อน ปรับแบบอ่า ฉันทำอาชีพนักข่าว ต้องมาล่าท้าผี กูเป็นนักข่าวหรืออะไรเนี่ย ปั่นเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวไปช่วยเหลือผีกันดีเฮ้ยไม่ใช่ช่วยเหลือเพื่อนกันดีกว่า นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นทุกคน มันถือร่ม มีลักษณะเป็นคนตัวสูง ผมสีขาว อ่ะผมสีดำแล้ว แย่จังเลยนะ ขอเล่นกล้องก่อนเผื่อไม่ได้เล่น เออ เอ๊ะจู่ๆอีนั่นก็มาไล่เราอะทุกคน ฉันเป็นนักข่าวนะ ตัวก็ขาว ยังจะมาไล่ฉันอีก เฮ้ทำไม ฉันสวยเกินเหรอ ทำไมถึงต้องทำกับฉัน ฮะ ฮะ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 โอ๊ยเจ็บเลย ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน เอาเด็กไปกิน มันตีเด็กกูว้า You and me boy and bad and beautiful โอ้ย สั่นกระดิ่งเลยกระดิ่งอีพวกบ้าอีพวกบ้ากระดิ่ง เอา วางลงเฉยเลย ฉันจะรักษาตรงนี้แหละ ตรงนี้มันน่ารักษาดี อ่า โอ้ขอบคุณมากมีคนมาช่วยเราแล้ว เอา นาตาชาโรมาเนีย โปรดยิงปืน อ้าว มันวางลงอีกแล้ว อย่าเพิ่งยิงละกัน ดิฉันฮิวได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ช่วยกูเถอะ กูขอร้องแหละ กูอยากจุก อ้าว พยาบาลมาฮิวฉันแล้ว ขอบคุณมากเลย เย้ กูนี่ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ ให้กูได้ลุกขึ้นยืนบ้าง อีดอกทอง เพื่อนบอกว่าเตรียมเครื่องแล้ว ฉันลุกขึ้นยืน เพื่อนไม่มีจุด ไม่ก็ฉันเป็นนักข่าว ฉันต้องช่วยเหลือเพื่อน เอาเด็กไปเลย ไอ้เหี้ยกูเสกเด็กปลอม ไอ้เหี้ยมันหลงกลได้ไงเนี่ยอีตาบอดวู้ฮู้เอาปืนโบกหน้าไปเลย เออ รีบออกประตูสมังสมานกันเถอะ มันปาลุ่มมา มันออกไม่ได้แล้ว โอ้ยกูสะดุด อุ้มก็ไม่ยอมอุ้มฉัน ไอ้เหี้ย ปล่อยให้กูนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ได้ ทรมานไหม ตอบเลยว่า ใช่แล้ว ตอนนี้มีพยาบาลมาช่วยเราแล้วทุกคน กูรอดแล้ว ดีใจมาก ไป let's go ออกประตูกันเถอะ yeah oh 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 คอ อ้าว เพื่อนยังไม่ได้เปิดประตูเหรอ รีบๆเปิด เปิดเร็วๆ เปิดเร็วๆ มันจะมาแล้วเปิดเร็วๆ เออ ไป โอ้ย อีเหี้ยคลิปแรกที่กูออกประตูได้ กูสำเร็จเสร็จสิ้น มาดิ ผีร่ม Umbrella Man มาดิ มีการปาร่มกูออกแล้ว